นอนก็ได้
อันร้อยเข้าเชือก อย่าร้อยเข้าตาข่ายนะครับร้อยเข้าเชือกเผื่อเชือกจะวิ่งได้ จะฟรีจะอิสระต้องการตึงมากตึงน้อย ตามต้องการได้ เชือกร้อย ห้ามเข้าตาข่ายโดยเด็ดขาดไม่งั้นจะวิ่งไม่ได้ ใจเนาะ โอเคร้อยเรียบร้อยรอจะตึงบ่าย ตอนต่อไปคือขั้นตอนตึงเชือก ต้องการให้ขอบตาข่ายชิด ตัวนี้ตึงหรือว่าตึงก็ดึงเอา ต้องการให้ ตึงมากก็ดึงเข้าแน่นๆ ดึงให้แน่น ถ้าอยากให้หย่อนมากก็ไม่ต้องดึงแน่น ถ้าหย่อนหลายก็ดากจุ่มน้ำแต่ดอก เราเชือกตึงให้แน่น ตามต้องการ มักตึงหน่อยตึงหลายก็เฮ็ดเอาเอง ตรงไหนช่อง ความถี่ ระหว่างเชือกไม่สวยงามก็ จัดเอาเองตามต้องการ ไล่ไปเรื่อยๆตึง เราเก็บปลายเชือกไว้ตรงกันมุมใดมุมหนึ่ง เราไม่เกะกะ ชมสวนกุณธิราครับ จุนธิราทุ่งนา DAMKOSUMPEE ของเหรียญใหม่ของเหรียญใหม่
<laughs> ของเล่นใหม่
ศาลาชิวชิว
ชิว
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา โดดมีผู้มาเที่ยวชมสวนพร้อม เย็นบ่เย็นบ่
เย็นสบาย สบายสบายโอ้เย็นเย็นเย็น
ลมช่วยลมช่วย